Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีสิงห์ประจำเดือนสิงหาคมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมนะคะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะอาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตพร้อมกับสรุปไพ่ในช่วงท้ายของคลิปให้กับชาวราศีสิงห์ด้วยนะคะ ในส่วนแรกนี้ขอเปิดไพ่ในอดีตนะคะว่าชาวราศีสิงห์นั้นความรักในอดีตนั้นเป็นมาเป็นไปอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกในอดีตนะคะ The Hermit 7ถ้วย Queen of Wands Queen of Cup และก็ต่อมาด้วย6เหรียญ มาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกในอดีตเลยนะคะ The Hermit เป็นไพ่ประจำราศีกันมีชาวราศีสิงห์ที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกันอยู่ก็ได้นะคะในตอนนี้ ก็เป็นไพ่ที่แสดงให้เห็นว่าในอดีตนั้นจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเป็นคนที่หวงโลกส่วนตัวหรือว่าเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงมากๆนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรรักสันโดษ นะคะจะเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยจะเข้าสังคมหรือเข้าสังคมแล้วกลัวจะทำตัวไม่ถูกนั่นนี่นู่นนั่นนะคะนี่ก็คือความรักในช่วงอดีตที่ผ่านมาหรือว่าอาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีลักษณะบุคลิกแบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อมานะคะก็คือไพ่7ถ้วย สำหรับไพ่ใบนี้นะคะจากที่เห็นในตัวไพ่อาจารย์รู้สึกว่าชาวราศีสิงห์นั้นนะคะหรือจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงอดีตที่ผ่านมาเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวง่าย นะคะอาจจะลุ่มหลงหรือหลงรักใครหลงเสน่ห์คนนั้นคนนี้โดยเฉพาะคนที่อยู่ใกล้ชิด ได้ง่ายๆเลยนะคะหรืออาจจะเรียกว่าเจ้าชู้ด้วยอารมณ์ก็ได้เลยนะสำหรับไพ่ใบนี้ นะคะแล้วอาจารย์รู้สึกว่ามีใคร คนใดคนหนึ่งหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นแอบรัก นะคะแอบฝันนะคะวิมานในความฝันหรือว่าความฝันโลกในจินตนาการนั้นสวยหรูมากเลยนะ สำหรับไพ่ใบนี้นะคะ แล้วก็ อาจจะมีใครสักคนหนึ่งนะคะแอบปลื้มชาวราศีสิงห์อยู่นะคะแต่เขาก็คิดไปไกลแล้วแหละนะคะว่าถ้าตกลงว่า วันหนึ่งเป็นแฟนกันกับคุณเขาจะพาคุณไปเที่ยวที่นั่นที่นี่จะพาคุณไป เขาเรียกว่าอะไร ไปกินข้าวนะคะหรือว่า เขาคิดไปก่อนจินตนาการไปก่อนมีการวางแผนเอาไว้ก่อนล่วงหน้าแต่ยังไม่เกิดขึ้นนะคะยังอยู่อาการของการแอบรักหรือแอบปลื้มอยู่ นั่นเองนะคะสำหรับไพ่ใบนี้ ต่อมานะคะก็คือ Queen of Wands สำหรับไพ่ใบนี้เองแล้วนะคะชาวราศีสิงห์นะคะโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีสิงห์ในช่วงอดีตที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะคะแล้วก็เป็นคนที่ friendly เข้าสังคมเก่ง นะคะในหน้าที่การงานคุณมีรับความรับผิดชอบเกินตัวเกินวัยของคุณ คุณเป็นคนที่ชอบปฏิบัติมากกว่าพูด นะคะบางคนนี่ชอบพูดแต่ไม่ชอบปฏิบัติแต่ชาวราศีสิงห์โดยเฉพาะผู้หญิงนั้นจะชอบปฏิบัติมากกว่าเป็นคนที่พูดมากด้วยซ้ำไป นะคะแล้วก็เวลาที่มีความรักคุณก็ชอบที่จะมองความรักในเรื่องของแง่ดีบางทีก็แง่ดีมากจนเกินไปนะคะหรือบางทีชอบเดินในทุ่งลาเวนเดอร์นะยังไงนะคะก็ขอให้มองโลกในแง่ของความเป็นจริงให้มากที่สุดจะทำให้คุณนั้นมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะ ต่อมานะคะก็คือ Queen of Cups สำหรับไพ่ใบนี้นะคะผู้หญิงชาวราศีสิงห์ นะคะคุณมีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนสูงนะคะ บางคนนะคะแต่ก่อนจะแต่งงานเนี่ยก็มีงานมีการของตัวเองทำอยู่แล้วแหละแต่ว่าพอแต่งงานแล้วสามีก็อยากจะให้มาเป็นแม่บ้านดูแลความเรียบร้อยภายในบ้านดูแลลูกๆหรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะก็คือเป็นผู้หญิงที่ว่านอนสอนง่ายระดับหนึ่ง นะคะแล้วก็เก่งในเรื่องของงานบ้านงานเรือนทำกับข้าวนั่นนี่นู่นนั่น นะคะแต่บางทีนะคะมีเรื่องกวนใจ นะคะในเรื่องของการที่จะทำให้คุณสับสนกังวลใจอยู่ไม่น้อยในเรื่องความรู้สึกของคุณเองยังไงก็จัดการความรู้สึกของคุณตรงนี้ให้ได้ดีที่สุด นะคะเพราะว่าถึงแม้จะเป็นไพ่ในอดีตไปแล้วบางครั้งคุณก็ยังรู้สึกลังเลสับสนใจอยู่ไม่น้อยในเรื่องของความรัก นะคะถึงแม้ว่าสามีหรือแฟนของคุณอาจจะดีอยู่แล้วแต่ก็มันอดกังวลใจ นะคะอดที่จะสับสนนะคะไม่ได้นะคะ ในกรณีของผู้ชายชาวราศีสิงห์อาจารย์ก็รู้สึกว่าคุณนะคะในอดีตที่ผ่านมา ได้พบได้เจอหรือว่ามีโอกาสได้แต่งงานกับผู้หญิงที่เพียบพร้อมนะคะหรือผู้หญิงที่ว่านอนสอนง่ายผู้หญิงที่เก่งในเรื่องของงานบ้านงานเรือนดูแลบ้านดูแลคุณได้เป็นอย่างดีนะก็ถือว่าได้ภรรยาที่ดีในระดับหนึ่งนะคะแต่ก็ขอให้ดูแลรักษาความรู้สึกของเธอเธอเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายนิดนึงนะคะสับสนและก็มีความกังวลใจง่ายนิดนึงเนาะ ไพ่ในอดีตใบสุดท้ายนะคะก็คือไพ่6เหรียญ สำหรับไพ่ใบนี้อาจารย์ก็รู้สึกว่ามีใครบางคนที่เข้ามาในชีวิตของชาวราศีสิงห์เพื่อหวังแค่ผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากคุณ นะคะมันไม่ใช่ความรักแบบล้วนๆนะคะมันมีเรื่องของผลประโยชน์มันมีเรื่องของการหวังผลในการคบหาดูใจกันด้วยนะบางทีเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นคนใจดีใจอ่อนแล้วก็ขี้สงสารนะคะจึงใช้จุดอ่อนตรงนี้เข้ามานะคะ เรียกร้องความสนใจจากคุณหรือว่าเรียกร้องความรักจากคุณหรือพยายามให้คุณนั้นรักเขา นะคะทำทุกวิถีทางหรือว่าอะไรแบบนี้อันนี้ก็ขอให้คุณระมัดระวังด้วยก็แล้วกันในเรื่องของความใจอ่อนในเรื่องของความขี้สงสารนะคะ บางทีนะการที่ คุณนะคะเคยคบหาดูใจกับใครก็ตาม2คนในเวลาเดียวกันนะอันนี้คือขอเตือนนิดนึงสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะโดยเฉพาะผู้ชายเลยที่คบกับคน2คนในเวลาเดียวกันนะคะ คือคนที่เข้ามานั้นไม่ได้เป็นแบบว่าเข้ามาด้วยความรักแบบ 100% นะคะอาจจะเข้ามาหวังแค่ผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากคุณหรือคุณสามารถช่วยเหลือเขาได้ในหน้าที่การงานหรือสามารถช่วยเหลือเขาได้ในเรื่องของอำนวยความสะดวกสบายใจหรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะอันนี้คือแบบมันเห็นได้ชัดเลยอะนะคะต้องระวังนิดนึงสำหรับผู้ชายชาวราศีสิงห์ด้วยเนาะ โอเคแต่มันก็เป็นไพ่ในอดีตไปแล้วแหละนะคะก็อย่าให้มันเกิดขึ้นอีกก็แล้วกันเนาะอดีตนะคะชาวราศีสิงห์ส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีกัน ราศีธาตุน้ำนะคะราศีธาตุดินด้วยนะคะ ต่อมาอาจารย์ขอดูไพ่ปัจจุบันให้กับชาวราศีสิงห์นะ ไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีสิงห์ ใบแรกนะคะ 9 เหรียญ 1 เหรียญ 4 เหรียญ Strength และก็ต่อมาด้วย 5 ไม้นะคะ โอเคไพ่9เหรียญนะคะบอกให้รู้ว่าในช่วงปัจจุบันนี้นะคะบางคนเริ่มที่จะคิดว่าอยากจะมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองนะคะอยากจะสร้างฐานะนะคะมีความมั่นคงในระดับหนึ่งนะคะคุณคิดในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตคิดในเรื่องของการเก็บเงินคิดในเรื่องของการที่จะลงทุนหรืออยากจะมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองนะคะมีชาวราศีสิงห์หลายคนเลยอยากจะเป็นเจ้านายตัวเองมากๆโดยเฉพาะในช่วงปัจจุบันนี้ด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะมีธุรกิจส่วนตัวแล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานพอมีเงินเก็บนั่นนี่นู่นนั่นนะคะแต่อาจารย์ก็ยังรู้สึกว่าคุณยังขาดอีกเหรียญหนึ่งก็คือเหรียญแห่งความรัก เหรียญแห่งความรักเหรียญนี้นะคะหมายความว่าคนที่เข้าอกเข้าใจคุณจริงๆคนที่เข้ามาแล้วไม่ได้หวังผลประโยชน์หรือไม่ได้หวังแค่ทรัพย์สินเงินทองของคุณนะคะคุณหวังแค่นั้นเองอยากจะมีใครสักคนหรือใครสักคนที่จริงใจกับคุณที่เข้ามาแล้วก็จะมาเป็นส่วนหนึ่งครึ่งหนึ่งของชีวิตของคุณแค่นี้เองนะคะและมีชาวราศีสิงห์บางคนที่คบหาดูใจกับคนรักอยู่ในช่วงปัจจุบันก็มีหลายคู่เช่นเดียวกันก็ยังรู้สึกว่าเอ๊ะ หน้าที่การงานก็ดีนะคะ คุณประสบความสำเร็จมีธุรกิจส่วนตัวหรือพอที่จะดูแลตัวเองได้แล้วแต่คุณก็ยังรู้สึกว่าเอ๊ะมันยังขาดจิ๊กซอว์ตัวไหนตัวหนึ่งไปอยู่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ทั้งๆที่ยังมีแฟนหรือยังมีเขาอยู่ข้างกายนะคะอันนี้คุณจะรู้สึกแล้วก็สัมผัสได้เองนะคะเหมือนนิสัยบางอย่างของแฟนหรือคนรักของคุณไม่สามารถที่จะเข้ากับคุณได้ นะคะก็พยายามปรับกันอยู่นะคะแต่ในใจลึกๆคุณก็หวังว่าจะได้เจอใครสักคนหนึ่งสามารถปรับจูนนิสัยแล้วก็เข้ากับคุณได้นั่นเองนะคะเหมือนจิ๊กซอว์ที่ขาดหายไปเนาะ ต่อมานะคะก็คือ Eight of Pentacles ไพ่ใบนี้เป็นไพ่หนึ่งเหรียญที่มีความหมายที่ดีนะสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะโชคดีนะคะแล้วก็ได้รับเงินก้อนนะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นเงินก้อนเลยนะอาจจะได้เงินก้อนนี้จากการที่คุณไปลงทุนมาหรือว่าได้เงินก้อนจากคนรักหรือคนที่คุณ เขาเรียกว่าอะไรมีความคาดหวังว่าจะได้เงินก้อนนี้นะคะหรืออาจจะได้เป็นของขวัญที่มีค่าของขวัญที่คุณถูกใจก็ได้นะคะถ้าเป็นทองก็ทองแท้ถ้าเป็นเพชรก็เพชรแท้เป็นของที่มีมูลค่าว่างั้นเหอะนะคะ ต่อมานะคะก็คือไพ่สี่เหรียญ สำหรับไพ่ใบนี้ในปัจจุบันของชาวราศีสิงห์ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะต้องเป็นคนที่ชอบกักความสัมพันธ์เอาไว้นะคะทั้งๆที่ตัวเองก็มีคนในตัวเลือกมีคนในคอลเลกชันเนี่ยเยอะอยู่พอสมควร นะคะหรือในปัจจุบันชาวราศีสิงห์กำลังจะคบกับใครก็ตามหรือคบกับใครอยู่ก็ขอให้ดูดีๆว่าเขาคนนั้นมีใครคนอื่นเอาไว้คุยเอาไว้ คบเอาไว้เผื่อเลือกอยู่หรือเปล่าแล้วก็แค่กักคุณเอาไว้ในความสัมพันธ์เท่านั้นเองนะคะรู้สึกว่าน่าจะไม่ใช่โลกสองใบแล้วโลกหลายใบเลยนะคะสำหรับเขาคนนี้ยังไงก็ดูดีๆนะคะถือเป็นไพ่เตือนก็แล้วกันเนาะ แล้วนะคะ ไม่ใช่อย่างนั้นอย่างเดียวนะคะอาจารย์รู้สึกว่าในช่วงปัจจุบันนะรู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นคนที่ขี้เหนียวนะคะหรือขี้งกประหยัดมัธยัสถ์นะคะไม่จำเป็นจะไม่ควักไม่จ่ายเลยนะคะคุณก็สังเกตดูดีๆว่าใช่นิสัยของชาวราศีสิงห์หรือเป็นนิสัยของคนรักของคุณกันแน่นะคะหรือคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณจะเป็นนิสัยแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันในช่วงปัจจุบันเนาะต่อมานะคะคือไพ่สเตรน เป็นไพ่ประจำราศีสิงห์นะมีชาวราศีสิงห์ที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีสิงห์ด้วยกันเองก็ได้เช่นเดียวกันนะก็ผู้หญิงชาวราศีสิงห์มีความเป็น working woman สูงมากๆนะคะแล้วก็มีความอ่อนโยนจากภายนอกแต่ภายในใจเนี่ยเข้มแข็งมากมีความเป็นผู้นำนะคะเป็นผู้หญิงที่มีความเป็นผู้นำสูงนะคะอาจจะมีความใจร้อนอยู่บ้างนะคะแต่คุณสามารถดูแลบุตรบริวารรวมไปถึงปกครองลูกน้องได้เป็นอย่างดีนะคะไม่ง้อผู้ชายด้วย นะคะ จึง ไม่แปลกนะคะที่ผู้หญิงชาวราศีสิงห์หลายคนนั้นจะยังโสดอยู่เพราะว่าคุณเก่งคุณไม่ง้อผู้ชายคุณมีความเป็น working woman นะคะรักในศักดิ์ศรีของตัวเองนะคะ มีผู้หญิงชาวราศีสิงห์บางคนเนี่ยข่มสามีด้วยนะคะข่มในที่นี้อาจจะมี รัศมีดูมีอำนาจหน้าที่ดู หน้าเกรงขามต่อสามีก็ได้ ในกรณีของผู้ชายชาวราศีสิงห์อาจารย์ก็รู้สึกว่าเกิดอาการกลัวเมีย นะคะหรือว่ากลัวแฟน นะคะมีอะไรจะต้องไปปรึกษาแฟนไปปรึกษาภรรยาก่อนทุกครั้ง นะคะจะตัดสินใจอะไรรู้สึกว่าบ้านหลังนี้จะมีผู้หญิงเป็นใหญ่ด้วยนะ ต่อมานะคะก็คือไพ่5ไม้นั่นเองนะสำหรับไพ่ใบนี้มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันหรือมีเรื่องขัดแข้งขัดขากัน ไม่เข้าใจกัน นะคะนะมีเรื่องอะไรไม่เข้าใจกันมีปัญหาที่สะสมก็ขอให้เปิดใจคุยกันจะได้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นในความรักความสัมพันธ์นะคะบางคนมีปัญหาที่สะสมคาราคาซังกันมานานแต่ไม่ยอมปรับไม่ยอมพูดคุยกันถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะทำให้มันยังมีการทะเลาะกันอยู่ นะคะนะก็ถือว่าเป็นปัญหาที่สะสมอยู่อันนี้สำหรับหลายๆคู่ก็มีปัญหาแบบนี้ยังไงก็เปิดใจคุยกันจะทำให้ปัญหานั้นมันคลี่คลายลงได้ เนาะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีสิงห์นะส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุดินนะคะธาตุไฟแล้วก็ราศีสิงห์ด้วยนะ ต่อมาอาจารย์จะขอดูไพ่ในเดือนสิงหาคมหรือว่าในอนาคตอันใกล้นะคะให้กับชาวราศีสิงห์เลยก็แล้วกันนะ ไพ่ใบแรกนะคะ8ดาบ10ไม้10ดาบ2ถ้วย แล้วก็ต่อมาด้วย1ถ้วยนะคะในดีมีเสียในเสียมีดีนะคะยังไงก็มาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลย สำหรับไพ่ใบแรกนะคะไพ่8ดาบ เปรียบเสมือนเป็นไพ่ตัวตนของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้เลยนะคะการที่คุณจะทำอะไรก็ตามคุณรู้สึกลำบากอกลำบากใจ บางทีมีเรื่องราวภายในใจเยอะแยะมากมายนะคะแต่ไม่สามารถที่จะระบายออกมาเป็นคำพูดได้หรือไม่สามารถที่จะหาใครนั้นเข้าใจความรู้สึกของคุณได้จริงๆจึงรู้สึกกดดันแล้วก็เก็บกดหรือเก็บเอาไว้กับตัวเองนั้นจะดีกว่านะคะอันนี้คือชาวราศีสิงห์คิดแบบนั้นนะคะในความรักความสัมพันธ์มีบางคนนะปิดหูปิดตาตัวเอง นะคะคือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักครั้งนี้คือปิดหูปิดตาตัวเองนะคะไม่ยอมรับความจริง บางทีความสัมพันธ์นั้นเป็นไปอย่างยากลำบากหรือแทบจะเป็นไปไม่ได้แต่คุณก็หลับหูหลับตาคบกันอยู่หรือคุณหลับหูหลับตาเพื่อที่จะยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นบางทีเขาอาจจะเจ้าชู้บางทีเขาอาจจะนอกใจคุณนั่นนี่นู่นนั่นแต่คุณเลือกที่จะปิดหูปิดตาตัวเองนะคะ แล้วก็ ยอมทน นะคะมันต้องมีเรื่องอะไรสักอย่างนะคะที่ทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นยอมทน นะคะหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นยอมทนที่จะยังคงมีสถานะความสัมพันธ์อย่างนี้ต่อไปอยู่ นะคะและขอให้ระวังนะคะในเรื่องของการไปเซ็นเอกสารสัญญาให้มากๆการขึ้นลงขึ้นศาล นะคะอาจจะโดนฟ้องหรืออะไรอย่างนี้การที่คุณจะทำเอกสารสัญญานั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากถือว่าเป็นไพ่เตือนนะอาจารย์เตือนแล้วนะคะแล้วการไปเซ็นค้ำประกันหรือทำเอกสารสัญญาขอให้อ่านทุกบรรทัดทุกตัวหนังสือเลยถ้าไม่แน่ใจไม่ต้องทำถ้าไม่แน่ใจไม่ต้องไปค้ำประกันให้ใครไม่ว่าจะในฐานะใดก็ตามนะคนในครอบครัว ลูกหรือว่าญาติพี่น้องหรือใครก็ตาม นะคะไม่ต้องทำเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดแค่นั้นเองนะคะในสิ่งที่คุณควรจะระวังในช่วงเดือนสิงหาคม นะ ต่อมานะคะก็คือไพ่10ไม้ สำหรับไพ่ใบนี้แบกรับภาระมากมายมีความเหนื่อยอกเหนื่อยใจนะคะทำไมเหนื่อยจังเลยอ่ะชาวราศีสิงห์นะคะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเป็นคนที่เก่งแล้วก็มีความเป็นผู้นำสูงนะคะคือราชสีห์คือชาวราศีสิงห์อยู่แล้วนะคะแต่นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะลำบากใจมีเรื่องลำบากใจนะคือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มีเรื่องลำบากใจที่ไม่สามารถที่จะบอกคู่รักของตัวเองได้ จึงเก็บเอาไว้กับตัวเองดีกว่าบางทีมันก็รู้สึกอึดอัดใจนะคะแล้วก็มีความรักบางคู่นะย้ำว่าชาวราศีสิงห์นะบางคู่ที่พยายามที่จะยื้อหรือรั้งคู่ของตัวเองเอาไว้อยู่ นะคะนะยังอยากมีเขาอยู่ในชีวิตยังรู้สึกผูกพันกับเขาอยู่ยังไม่อยากให้ความสัมพันธ์มันจบลงนะ ต่อมานะคะก็คือไพ่10ดาบ ไพ่ใบนี้ บอกให้รู้ว่าชาว ราศีสิงห์ ต้องระมัดระวังนะในเรื่องของการไว้ใจในเรื่องของการที่จะโดนหักหลังจากธุรกิจหรือหักหลังจากในเรื่องความรักจากคนรักจากคนที่คุณไว้ใจหรือรวมไปถึงการที่คุณมีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะโดนหักอกอกหักได้ง่ายๆได้ด้วยเช่นเดียวกันในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะยังไงก็การคบหาดูใจกับใครก็ควรที่จะดูดีๆนะคะอาจจะเสียใจกระทันหันล้มฟุบลงเหมือนไพ่ใบนี้ นะคะที่มีดาบทิ่มแทงเต็มหลังเลยคือมันเป็นไพ่ที่ไม่ค่อยดีในเรื่องของสุขภาพก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของการปวดหลังด้วย นะคะนะ หรืออาจจะไม่สบาย นะคะบางคนมีการผ่าตัดเกิดขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับไพ่ใบนี้เนาะโอเคต่อมานะคะในดีมีเสียในเสียมีดีนะได้ไพ่สองถ้วยอยู่นะ สำหรับไพ่ใบนี้ชาวราศีสิงห์จะได้พบเจอกับคนที่รู้ใจมองตาแล้วก็รู้ใจหรือเป็นไพ่ที่เรียกได้ว่าเปรียบเสมือนรักแท้หรือบางคู่อาจจะคบหาดูใจกันมาได้สักพักหนึ่งได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะมันถึงเวลาที่คุณสองคนจะได้ แต่งงานหรืออาจจะมีพิธีมงคลสมรสร่วมกันก็ได้นะคะสำหรับไพ่ใบนี้แทนไพ่แต่งงานได้เป็นอย่างดีนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Page of Cups เป็นไพ่ที่เป็นเด็กถือถ้วยนะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะถ้าใครคบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะเขาจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไร มีความรักด้วยอารมณ์นะคะรักด้วยความรู้สึกนะคะอาจจะเซนซิทีฟง่ายในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของอารมณ์นะคะแต่เขาเป็นคนที่รักจริงนะคะไม่ได้รักแค่ทรัพย์สินเงินทองภายนอกหรือหน้าตาหรือว่าอะไรคือความรู้สึกคือรักด้วยความรู้สึกด้วยความบริสุทธิ์ใจ นะคะและอีกกรณีหนึ่งนะคะจะมีคนที่อายุน้อยกว่าชาวราศีสิงห์นั้นคอยตามสืบตามส่อง หรือเรียกง่ายๆว่าเขาปลื้ม นะคะเขาแอบรักเขาแอบรู้สึกดีๆกับชาวราศีสิงห์อยู่นะคะแอบส่องทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter Line นะคะทุกความเคลื่อนไหวของคุณอยากรู้ข่าวสารเกี่ยวกับตัวคุณนะคะก็เขาพยายามติดตามคุณอยู่ห่างๆนะคะบางทีอาจจะเข้ามากดไลค์ให้คุณนะคะนั่นนี่นู่นนั่นนะคะ ทำเป็นเหมือนสนใจคุณนะคะปลื้มคุณแล้วก็สนใจคุณอยู่ไม่น้อยนะสำหรับคนคนนี้นะคะบุคลิกของเขานะอายุน้อยกว่าคุณนะคะรักในงานศิลปะมีอารมณ์ศิลปินและเป็นคนที่ เฮฮาเป็นคนนัก entertain ตัวยงด้วยนะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในเดือนสิงหาคมของชาวราศีสิงห์นะคะส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุลมธาตุไฟและก็ชาวธาตุน้ำ ต่อมานะคะจะขอสรุปไพ่ ให้กับชาวราศีสิงห์นะ9ไม้ 2ไม้แล้วก็ต่อมาด้วยอัศวินถือดาบนั่นเอง มาที่ไพ่ใบแรกนะคะก็คือไพ่9ไม้ ประสบการณ์ในเรื่องของความรักนะคะคุณนั้นผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมาย นะคะมีทั้งเรื่องสุขเรื่องเศร้าปัญหาในชีวิตปัญหาในครอบครัว นะคะคือเป็นคนที่สมบุกสมบันอยู่พอสมควรนะในเรื่องความรักชาวราศีสิงห์นะคะแต่คุณยังรู้สึกสบายๆอยู่บางทีนะเจ็บแล้วไม่ค่อยจำด้วย นะคะก็ยังทำผิด ในเรื่องเดิมอยู่ นะคะหรือบางคนนะคะรู้ว่าความสัมพันธ์มันเป็นไปได้ยากนะคะหรือ เลิกกันหรือคบกลับมาคบกันรักๆเลิกๆกันมาก็หลายทีมีปัญหาสะสมกันมาก็เยอะนะคะแต่ก็ยังอยากจะมีความรักความสัมพันธ์อยู่กับคนคนนี้ มีแบบนี้จริงๆนะชาวราศีสิงห์นะคะหรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ที่เป็นแบบนี้ต่อมานะคะก็คือไพ่สองไม้ สำหรับไพ่ใบนี้มีชาวราศีสิงห์หลายคนเลยมีการติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติหรือทำธุรกิจเกี่ยวกับส่งออกหรือทำธุรกิจเกี่ยวกับโลจิสติกเกี่ยวกับต่างชาตินะคะหรือบางคนอาจจะท่องเว็บเดทอยู่ตอนนี้นะคะอยากจะเดทกับชาวต่างชาติต่างภาษานะคะนะก็มีการคุยกันอยู่นะคะแต่มีสองคนที่ตอนนี้ชาวราศีสิงห์ชั่งใจอยู่นะคะพยายามที่จะเลือกอยู่ว่าใครกันแน่ที่จะเป็นคนที่แบบดีแล้วก็จริงใจกับคุณจริงๆนั่นเองนะคะก็ขอให้โชคดีก็แล้วกันนะชาวราศีสิงห์เนาะต่อมานะคะ Knight of Swords ไพ่ใบนี้นะคะพ่อแง่แม่งอน มีฝ่ายหนึ่งงอนและฝ่ายหนึ่งกำลังตามง้ออยู่ นะคะก็ ง้อไม่หยุดหย่อนฝ่ายหนึ่งก็งอนไม่หยุดหย่อนเหมือนกันนะคะก็เรียกได้ว่า เหมือนมันมีความอยากเอาชนะอยู่ในนั้นด้วยนะคะคนงอนก็ คุณต้องมาง้อชนะนั่นนี่นู่นนั่นแต่คนที่จะตามง้อ นั้นก็พยายามที่จะเอาชนะให้ได้ว่าฉันต้องง้อเธอให้ได้หรืออะไรอย่างนี้นะคะและอีกกรณีหนึ่งก็คือคนที่ไม่ได้คุยกันนานแล้ว นะคะจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นโทรหรือว่าติดต่อหรือเมสเสจมาหาอีกฝ่ายหนึ่งแบบกระทันหันโดยไม่ทันตั้งตัวไม่ได้คิดเอาไว้หรอกไม่ได้ตั้งความหวังเลยว่าเขานั้นจะติดต่อคุณกลับมาคิดว่าลืมเขาไปแล้วด้วยซ้ำไปนะคะสำหรับคนคนนี้เขาจะติดต่อคุณกลับมาอย่างแน่นอนนะคะโอเคนี่ก็คือไพ่ของชาวราศีสิงห์ส่วนมากนะคะก็จะเป็นไพ่ที่ทั้งดีแล้วก็เสียปะปนกันไปเนาะชีวิตคนเราก็เป็นแบบนี้แหละค่ะนะคะโอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ